สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญจำปีนะครับ มีแล้วไม่จนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น เนื้อนวะโลหะเต็มสูตรลงยาแดงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับผมจะสร้างนะครับผม ปี 2564 นะครับชื่อเหรียญเต็มๆนะครับเหรียญนะครับปฐมพรหมจตุมหาราชิการุ่น 1นะครับผมนี่นะครับหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับผมจะสร้างนะครับผม นี่นะครับกล่องนะครับก็จะเป็น โลโก้วัดแบบนี้นะครับผมนี่นะครับกล่องก็จะเป็น สีชมพูอ่อนๆนะครับ แบบนี้นะครับผมส่วนเหรียญนะครับผมเป็นนวโลหะเต็มสูตรแบบนี้แล้วก็ลงยาแดงเดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมจะสร้างน้อยนะครับผม นี่นะครับจะสร้างน้อยมากๆนะครับผมจะสร้างเพียง 1,199 เหรียญนะครับ นี่นะครับเหรียญก็จะเป็นหูตันแบบนี้เลยนะครับเป็นนวโลหะเต็มสูตรนะครับผม นี่นะครับผิวนวะก็จะเป็นผิวจะออกสีทองทองนะครับสีทองทองเข้มๆหน่อยนะครับผม นี่นะครับเหรียญประถมพรหมจตุมหาราชิกานี้นะครับผมก็จะเป็น เหรียญจำปีนะครับสามเทพนะครับผมก็จะมี ปางนะครับพรหมาสูติเทพนะครับ ก็เป็นปางหนึ่งขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ปางที่2นะครับก็จะเป็นปางหน้าเทพนะครับผม ท้าวกุเวนเทพบุตรนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมปางที่3นะครับก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมนี่นะครับสามปางนะครับผมอยู่ด้วยกันนะครับในทรงจำปีนะครับในทรงจำปีแบบนี้เลยนะครับผม ด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมี องค์พญาปุริศาสตร์นะครับผม หนึ่งในมหาอำมาตย์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผู้ถือกุญแจแห่งขุมทรัพย์นั่นเองนะครับนี่นะครับจะอยู่ตรงด้านล่างนะครับผม นี่นะครับ ใต้ฐานนะครับก็เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม เหรียญนี้ครบเลยนะครับครบเลยมีทั้งหมดนะครับ3ปางขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สังเกตผิวนะครับผมนวโลหะเต็มสูตรนะครับก็จะมีผิวสีทองทองแบบนี้นะครับผมปะปนกันไปนะครับผม เนื่องด้วยนะครับนวโลหะเต็มสูตรเนี่ย โบราณนะครับเขาเชื่อกันว่านะครับเป็นโลหะผสมนะครับ9อย่างที่มีพุทธคุณในตัวนะครับผม ไม่ต้องมีพิธีพุทธาภิเษกก็เข้มขลังนะครับมีพุทธคุณในตัวนั่นเองนะครับผม ก็จะมีส่วนผสมนะครับผม นวโลหะเนี่ยมีส่วนผสมโลหะธาตุทั้งหมด 9 อย่างนะครับ 1 นะครับ ชิน 1 บาทนะครับ 2 เจ้าน้ำเงิน 2 บาท 3 ก็คือเหล็กละลายตัว 3 บาทนะครับ 4 บริสุทธิ์หรือว่าทองแดงนะครับ 4 บาท 5 ปรอทนะครับ 5 บาท 6 สังกะสีนะครับ 6 บาท 7 ทองแดงนะครับ 7 บาท 8 เงินนะครับ 9 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นทองคำนะครับ ทองคำทั้งหมด 9 บาทนะครับผม รวมทั้งหมด 45 บาทนะครับ นี่คือเป็นสูตรส่วนผสมของนวโลหะเต็มสูตรนะครับผม เหรียญก็จะมีสีทองทองแบบนี้ เพราะว่าส่วนผสมนะครับ เยอะที่สุดก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับ ทองคำส่วนผสม 9 บาทเนี่ย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จาก 45 บาทก็อยู่ที่ประมาณ 20% นะครับ 20% เพราะฉะนั้นนะครับ นวโลหะนะครับ จะมีสีทองทองแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีส่วนผสมนะครับที่เป็น เงินด้วยนะครับ เงินก็ส่วนใหญ่นะครับ เงิน 8 บาท เงินก็เกือบเท่ากับ ทองคำเหมือนกันนะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญ ด้านบนเลยนะครับ ด้านบนหูเหรียญด้านบนสุดตรงนี้นะครับ ก็ ต่อโค้ดเต็กเหลงไว้นะครับ นี่นะครับ ต่อโค้ดเต็กเหลงไว้ที่หูเหรียญเลยนะครับผม ลักษณะหูเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ ลาภผลพูนทวี ปลดหนี้มีกูแล้วไม่จนนะครับผม นี่นะครับ ชื่อรุ่นสุดยอดมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม เทพสตราวุธนะครับ ทั้ง 5 นะครับผม ตรงกลางนะครับผม เป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้ามกระบองใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็จะมียันพุซ้อนนะครับ ดวงตราท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม ด้านซ้ายเป็นจักรนารายณ์นะครับผม ด้านขวาเป็นวชิราวุธของพระอินทร์นะครับ ด้านซ้ายล่างนะครับ ดวงตาพญายมราชนะครับ ด้านขวานะครับผ้าโพกของอารวกยักษ์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดเต็กเหลงอีก1จุดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผม ใกล้ๆกับดวงตาพญายมนะครับผม มีอักขระนะครับที่เป็นภาษาจีนนะครับผม นี่นะครับ ประโยคซ้ายนะครับผม เทพเจ้าประทานพรนะครับผม ฝั่งขวานะครับ เทพเจ้าย่อมรักษา คนขยันหมั่นเพียรนั่นเองนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะครับผม ส่วนด้านขวาตรงนี้ก็ สมหวังดังใจคิดนะครับ ส่วนด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับ ก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ส่วนด้านล่างขวาตรงนี้ก็สมปรารถนาทุกประการนะครับผม นี่นะครับ วัดจุฬามณีนะครับผม จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นี่นะครับ มหาบารมีพุทธศักราช 2564 นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มีต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดอยู่บริเวณนี้นะครับผมนะครับเป็นการต่อโค้ดนะครับไม่ได้เป็นการยิงเลเซอร์นะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นความสวยงามนะครับสังเกตผิวสีทองนะครับผมนี่นะครับ เนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำ มีส่วนผสมเนื้อทองคำ 20% นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดเต็กเหลงลึกมากนะครับ สวยงามเทพศาสตราวุธทั้ง5นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา ครอบคลุมทุกนะครับทุกอย่างนะครับทุกอย่างเลยพุทธคุณครอบจักรวาลเลยก็ได้นะครับเทพศาสตราวุธนะครับป้องกันสารพัดอันตรายเลยนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับการตัดขอบนะครับนี่นะครับการตัดขอบคมชัด ชัดเจนนะครับสวยงามนะครับสวยงาม แล้วก็เบอร์ยื่นนะครับเบอร์ยื่นไม่มีเลยนะครับมีตรงมุมนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตรงมุมนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับนิดเดียวแต่ตรงขอบขอบไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีนะครับผมนี่นะครับ เบอร์เล็กน้อยมากนะครับถ้าเราดูโดยรวมนะครับกรอบเหรียญนะครับนี่นะครับขอบนะครับ ความโตของขอบก็ใกล้เคียงกันนะครับด้านบนด้านล่างนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับทำขอบได้มีความสวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับ สุดยอดนะครับผม เนื้อนวโลหะเต็มสูตรลงยาแดงนะครับผมนี่นะครับ เข้มๆเลยนะครับผม นี่นะครับ องค์พรหมาสูติเทพนะครับผมจมูกโด่งนะครับจมูกเรียวคมชัดชัดเจนนะครับผม นี่นะครับท้าวกุเวนเทพบุตรนะครับผมจมูกก็จะโตๆหน่อยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับปางหน้ายักษ์นะครับผมนี่นะครับ หน้าตาดุดันเข้มขลังนะครับผมประทับนะครับทั้ง3องค์3เทพนะครับเรียกง่ายๆว่า3เทพมาประทับอยู่บนเหรียญจำปีนะครับผมนี่นะครับสวยงามนะครับเป็นจำปี3เทพนะครับ ขนาดมาตรฐานนะครับสูง4เซนติเมตรนะครับผมความสูงโดยรวมนะครับจากหูห่วงด้านบนถึงตรงด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะครับจากหูเหรียญนะครับด้านบนสุดนะครับผมนี่นะครับลวดลายนะครับ คมชัดชัดเจนสวยงามนะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หลวงพ่ออิฐนะครับวัดจุฬามณีนะครับจะสร้างนะครับเพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับไปสงเคราะห์นะครับช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับที่ทางวัดได้มีส่วนช่วยเหลือสังคมอยู่ณปัจจุบันนะครับพิธีพุทธาภิเษกนะครับสำหรับเหรียญปฐมพรหมจตุมหาราชิการุ่นหนึ่ง นี้นะครับผมก็พุทธาภิเษกที่อุโบสถวัดจุฬามณีนะครับเป็น พิธีปิดนะครับ เพราะว่าปิดพระอุโบสถพุทธาภิเษกเพราะว่าในช่วงนั้นนะครับ ปี 64 เป็นการระบาดของโรคโควิดนะครับผมโควิด -19 นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ ไม่ให้ ประชาชนทั่วไปนะครับ เข้าร่วมพิธีนั่นเองนะครับ ก็จะมีแค่เฉพาะพระเถราจารย์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ในการจัดงานเท่านั้นนะครับ ผมก็ถือได้ว่า เป็นพิธีปิดนะครับ เป็นมหาอุดนะครับ ผมปิดพระอุโบสถพุทธาภิเษกถือว่าไม่ธรรมดานะครับ พุทธาภิเษกกันอยู่หลายวันนะครับ ผมก็เริ่มนะครับ 26 กรกฎาคม 64 นะครับ ผมไม่ธรรมดาแล้วก็พุทธาภิเษกรุ่นอื่น ๆด้วยนะครับ ปิดพระอุโบสถเลยนะครับ ไม่ธรรมดามีแล้วไม่จนนะครับจำปีสามเทพนั่นเองนะครับผม ก็ท่านใดยังไม่มีนะครับ ผมก็ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับ ผมก็สำหรับรุ่นนี้นวะลงยาแดงนะครับ ผมสวยงามนะครับ สวยงามเข้มขลังไม่ธรรมดานะครับ ผิวสีทองทองนะครับ สายนวะไม่ควรพลาดนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันจนจบคลิปเลยนะครับ ผมก็เอาเหรียญจำปีนะครับ มีแล้วไม่จนนะครับ หรือว่าสามเทพมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันอีกหนึ่งเนื้อนะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ